สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องยูทูบท้าวค่อล่อครับ มื้อนี้ผมก็สิมาซอยอ่าวนาคเฮ็ดป่นปลากินกับผักสะเดานะครับ มาครับ มาเบิ่งนำกันครับ
นะครับ ปลากะสุกแล้วครับ ตอนนี้กำลังสิคั่วพริก กำลังอันนี้เด้อครับ กำลังใบก้างปลาอยู่ ก้างปลากับปลาดุกเก่า ต้มบ่ค่อยอยากเปื่อยปานใด ปลาดุกประมาณ 2 ปีแล้วบ่ครับ
จักแล้ว
อาว่ามันสิปานนั้นแหละ คือเบิ่งว่าหมอโพดปาน
2 ปีพุ้นละ
ปลาดุกเฒ่า 2 ปีเด้อครับตัวนี้ หนังหยาบหยาบ สาหน้าบ้านลาว จักปีแล้วก็ละ สาตัวนี้มาเนี่ยสา
3-4 ปี
โอ้ แต่พ่อแม่นละแม่ พ่อปลาดุกหยาบคัก ป่นปลามาเห็นปลาดุกตัวนี้ล่ะ หมู่นี้ล่ะ อันนั้นหนังท้องมันก็รอ หนังท้องปลาหยาบคัก โอ้ย เอายอมเลย ป่นปลามาเห็นแต่ปลาตัวนี้ล่ะ หยาบ ออกมันเข้ากัน โอ้ หอมขึ้นหน่อยแต่ว่าก็รอ
เอาอีกบ่
เออ เอาอีก เอาอีก หอมหน่อย มันสิบ่นัว มันสิบ่ถืกกลิ่นหอม เอาเคยเฮ็ดใส่แต่หอมหลายๆ เลยนี่ กบตัวหนึ่งใส่หอมสามสี่หัว
ตัวนี้มันก็บ่แม่นสามสี่หัวแล้วบ่
มันน้อย หัวมันน้อย หอมน้อย พอก็หลอกแลน พริกพอบ่เนาะ บ่พอเฮาใส่บักพริกแห้งเนาะ ก็หลอก หาพริกมันน้อย
จังหลายอยู่ตัว
บ่เอาขั่วได้น้อยเดียว มันจะเป็นบักพริกบ่สุกนะ ใช่ไหม เอาพริกป่นใส่นำ พอ เอาละ
เอาหยังอีกบ่
เดี๋ยว รอ
ชูรสได้ยัง
ผงชูรส ปุ๊บ เขียว ฝาเขียวเขียวพี่ ตักลงเลย
ใส่หลายบ่
อีก เออ
พอบ่
ใส่น้อยโพดเว้ย มันบ่นัว อีก
โอ้ สามช้อนมาเลยนี่
เออ พอ คนไหลไก่เนาะ
เอาหยังอีกวะ
เดี๋ยว เอาพริกป่นมาจักหน่อยนะ นั่น เผ็ดลง มันจะน้อยแน่วะ
มันจะบ่เผ็ดไปวะ
พอ
เอาใส่จานไปก่อน
ไปเอาถ้วยมา ไปเอาหม้อข้างมาต้มน้ำลวกสะเดาต่อเลยนะ หม้อมาทางไหน ใส่น้ำ
น้ำตำพอ
เอากาบไม้ใส่อีก มันจั่งสิฮ้อนเร็ว
เสร็จแล้วครับ เดือดยังอาวนาค
อ่ะ พร้อมแล้ว จัดการเลย
นี่ก็เป็นผักสะเดาหวานที่พาไอ้ต้นกับไอ้กรไปเก็บมาเมื่อวานเนาะครับ ใส่เบิดนี้เลยบ่ คือบ่ต้มจักครึ่งหนึ่งอะ
หมดโลด
มันสิกินบ่เบิดเด้ บักหลายหนึ่ง
บ่ เอาไว้ก็ลวกแล้วเฮาก็กินหลายเทื่อก็ได้ เอาแต่มันสุก
เต็มหม้อ
เอา คนลงมา ไว้ตะก่อน แตะลง เอา ผ่านมาใส่
สุกแล้วนี่
คม ปิ้น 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 เออ พลิกขึ้น คมปีลง อ่ะ พอ เอาขึ้นเลย
เสร็จเรียบร้อย
ตัวนี้เอาน้ำใส่เด้อ น้ำใส่
เสร็จแล้วครับ นี่ก็เป็นป่นปลากับผักสะเดาหวานเนาะครับ ผมก็ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามาชมคลิปเนาะครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ครับ ค่อยพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ